อ่ะพี่ยินดีกับคนที่ดูคลิปจบด้วยละกัน ทุกคนมาถูกทางแล้ว ก็ พี่ก็ขอบคุณมากๆเลยที่น้องดูคลิปพี่จบ นี่คือกิจกรรม Secret หรือกิจกรรมลับนั่นเอง พี่จะให้น้องนะ คนที่ดูคลิปจบไปครั้งที่แล้ว อ่าให้มาลงชื่อในคลิปนี้ เอ้ยแต่ว่าอย่าไปบอกคนอื่นนะว่าอันนี้เป็นกิจกรรมเออลับแล้วกัน ถ้าสมมติมีชื่อน้องแค่คนเดียวพี่ก็จะแจกแค่คนเดียวเท่านั้น ก็ กิจกรรมลับนะทุกคน ก็ให้น้องทุกคนนะที่หลงเข้ามาดูในคลิปนี้ ลงชื่อเข้ามาในคลิปนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวพี่จะแจกในส่วนของตัวที่เป็นอ่าเจ้าฮิวซีบ้าละกันเพื่อน้องคนไหนที่บอกว่าเล่นกิจกรรมครั้งที่แล้วมันไม่ได้ใช่ไหมอันนี้เป็นกิจกรรมลับทุกคน ก็ขอให้น้องโชคดีแล้วกัน ว่าน้องจะได้หรือไม่ได้นะอ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะฮะ สมมติไม่ได้แล้ว